วันนี้ที่พี่มาพี่มีเรื่องอยากจะคุยกับน้อง ก็คือเรื่องบ้านนะ บ้านที่มีอยู่อะว่าจะขาย แล้วสุดท้ายจะตกเป็นมรดกของใครก็ไม่รู้
ใครอะ แล้วมาทำอะไร
สุดท้ายแล้วน้องสาวคนนี้ก็
จุ ยังเช้าอยู่เลยอ่ะใครมาบ้านเรา
แม่คะ อันนี้พี่ชายหนูเองค่ะ พี่กุ้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณน้า
กับข้าวเธอทำเสร็จหรือยัง
ยังเลยค่ะแม่
ฉันบอกเธอกี่ครั้งละฉันน่ะแก่แล้วปล่อยให้หิวไม่ได้ต้องกินข้าวให้ตรงเวลา
ค่ะค่ะแม่เดี๋ยวหนูรีบไปทำตอนนี้เลยค่ะ พี่กุ้ยเดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันนะ
ครับโอเคครับ
อ๋อแล้วอย่าลืมทำรังนกให้ฉันด้วยล่ะ
ค่ะแม่
กุ้ยเธอมาแต่เช้าเนี่ยเธอมีธุระอะไร
ใช่ครับคุณน้าผมมีเรื่องอยากจะคุยกับน้องผมสักหน่อยอะครับ
เธอมีเรื่องอะไรฉันไม่อยากฟัง แต่ฉันจะบอกเธอไว้เลยนะเมื่อก่อนเธอเคยช่วยเหลือน้องสาวเธอยังไงฉันไม่สนแต่ตอนนี้น้องสาวเธอแต่งงานกับลูกชายฉันละถือว่าเป็นคนของฉัน
ครับคุณน้าผมเข้าใจครับ
เข้าใจก็ดีละ
แม่คะ รังนกของแม่ได้แล้วค่ะ
เอาไปวางไว้ตรงนั้นแหละแล้วเธอก็ไปทำกับข้าวต่อซะ
จุ คุณน้าครับ คุณน้าคิดว่าน้องสาวผมเป็นอะไรอ่ะคิดว่าน้องสาวผมเป็นแม่บ้านบ้านนี้เหรอครับคิดจะใช้ก็ใช้
เธอพูดอะไรของเธอ น้องสาวเธอเป็นลูกสะใภ้ฉัน ฉันจะใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้หรือไง อีกอย่างบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นบ้านของฉัน คนที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน ฉันพูดผิดตรงไหนฮะ
นี่คุณจะดูถูกคนอื่นมากเกินไปแล้วนะคุณคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นของคุณแล้วคุณจะดูถูกใครก็ได้งั้นเหรอ
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
พี่คะ
ถ้าผมรู้ว่าตั้งแต่แรกว่าคุณมีบ้านหลังแค่นี้และพูดจาเหยียดหยามคนอื่นแบบนี้ผมคงไม่ให้น้องผมมาทนลำบากแบบนี้หรอก จูนี่เป็นบ้านที่พ่อกับแม่เก็บไว้ให้เราสองคน จูย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยนะ และใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุข วันนี้พี่ได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่มาให้จูด้วยนะ
พี่คะ มือถือเนี้ยน้องยินดีรับไว้ค่ะ แต่บ้านหลังเนี้ยน้องรับไว้ไม่ได้จริงๆ มันควรจะเป็นของพี่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจูจูรับไว้นะเผื่อวันไหนไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอยากจะกลับไปอยู่บ้านของตัวเอง ยังไงบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของจูนะ
ขอบคุณพี่มากนะคะที่ดีกับหนู
จะว่าไปแล้วอะยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ โห ทั้งบ้านและที่ดิน ใหญ่มาก จุ เราจะได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยกันแล้วนะลูก
คุณน้า ถ้าคุณน้าจะย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ มีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่ต้องปฏิบัติ เจ้าของบ้านสั่งอะไร คุณน้าต้องทำตามนะ จุไป เดี๋ยวพี่พาไปกินอะไรอร่อยๆกัน